เวลาที่คุณเจอคนเห็นแก่ตัวบ่อยๆนั้น คุณก็อาจจะอึ้งและแอบสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมสิ่งที่ดีๆที่คุณให้ไปนั้นมันไม่มีค่าอะไรเลย คุณไม่ต้องงงหรอกค่ะ นี่แหละคือกมลและสันดานของคน อะไรที่เขาได้ไปง่ายก็มักไร้ค่า เมื่อไหร่ที่เราดีมากเกินไป ก็มักถูกมองว่าเป็นคนที่หลอกได้ง่าย ยิ่งเสียสละก็ยิ่งโดนเอาเปรียบ ยิ่งถ้าไม่มีข้อจำกัดแล้วนั้น มันก็ดูเหมือนง่ายไปซะทุกอย่าง และปากก็ดันหนักขี้เกรงใจ และก็มักคิดว่าอะไรยอมได้ก็ยอมไปเถอะ ให้ได้ก็ให้ไปเถอะ ขอให้คุณเลิกสงสัยเลยว่าทำไมคุณยิ่งให้ยิ่งทำยิ่งมีแต่เสียไม่มีได้ ฉะนั้นสรุปเลยนะคะ ให้คุณดีแต่พอดี ที่สำคัญคือเราต้องรู้ว่าเราเองนั้นจะต้องดีกับใคร เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดหรือสำนึกได้ โชคร้ายไปเจอคนที่เลี้ยงไม่เชื่อง เห็นแก่ตัว โลภมากเอาแต่ได้ ต่อให้คุณดีแค่ไหน เขาก็ไม่สำนึกรู้คุณ